ดูต่อนะคะ
ดูต่อนะคะ มาดูต่อในเรื่องของตัวดำเนินการตัวถัดมานะคะ ตัวดำเนินการการเพิ่มค่าและการลดค่า ตัวดำเนินการเพิ่มค่าและลดค่าคืออย่างไร คำว่าเพิ่มค่าหรือว่าลดค่าเนี่ยเป็นการใช้เครื่องหมายบวกบวกหรือการใช้เครื่องหมายลบลบ ถ้าบวกบวกหมายความว่าให้เพิ่มค่าไปครั้งละหนึ่ง ถ้าลบลบก็หมายความว่าให้ลบค่าไปครั้งละหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเขียนมันจะเขียนได้สองแบบ ก็คือแบบนำหน้าตัวแปรเรียกว่า prefix กับแบบหลังตัวแปรแบบเรียกว่า postfix ลักษณะของการเขียนนำหน้าตัวแปรหมายความว่า โปรแกรมจะทำการ เติมหน้านะคะบวกบวกเนี่ยหมายความว่าโปรแกรมจะทำการบวกค่าก่อน แล้วถึงจะแสดงค่านะคะ โปรแกรมจะทำการบวกค่าก่อนแล้วถึงจะแสดง แต่ถ้าเติมข้างหลัง หมายความว่าโปรแกรมจะทำการแสดงก่อนแล้วถึงจะไปบวกหรือว่าลดค่า นี่คือตัวข้อแตกต่างนะคะอ่ะสมมุติว่า y เท่ากับห้า x เท่ากับบวกบวก y y เท่ากับห้า x เท่ากับบวกบวก y คืออะไร ก็คือโปรแกรมก็จะนำอะไรคะ เอา y ที่มีค่าเป็น ห้า ก็คือเอา ห้า มาบวกด้วย หนึ่ง x จึงมีค่าเป็น หก นี่คือการบวกเติมหน้า แต่ถ้าเติมหลังก็คือหมายความว่าจะต้องแสดงค่าก่อน ก็คือ y เท่ากับห้า เพราะฉะนั้น x ก็ต้องมีค่าเท่ากับห้าก่อน แล้วถึงจะมาบวกทีหลัง x จึงจะมีค่าเป็นหก อ่าจากตัวโปรแกรมนี้นะคะ ไปดูตัวโปรแกรมเพื่อเราจะได้ดูได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เปิดไปในตัวโปรแกรมในเทสที่สิบเทสที่เท่าไหร่อ่าเปิดไปในเทสที่สิบเอ็ด จากตัวโปรแกรมนี้นะคะ int x y z หมายความว่าประกาศตัวแปร x y z เป็นแบบจำนวนเต็ม บรรทัดถัดมา printf enter x ก็คือแสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูดว่า enter x นะคะ บรรทัดถัดมาเราเคยเจอแล้วคำสั่ง scanf เปอร์เซ็นต์ d and x หมายความว่ารับข้อมูลทางแป้นพิมพ์เป็นแบบจำนวนเต็ม ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร x รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์เป็นแบบจำนวนเต็ม ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร x บรรทัดถัดมา printf enter y หมายความว่าแสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด enter y เท่ากับ บรรทัดถัดมา scan f เปอร์เซ็นต์ d and y หมายความว่ารับข้อมูลทางแป้นพิมพ์เป็นแบบจำนวนเต็ม ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร y อ่ะคราวนี้มาดูนะคะ ในบรรทัดถัดมาเนี่ยมันจะเป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับในการเพิ่มค่าหรือว่าลดค่านะคะ ดูอันนี้ก่อน printf วงเล็บเปิด x บวก y เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d backslash n comma x บวก y ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นการคำนวณค่าธรรมดา แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด x บวก y เท่ากับ แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร x บวก y นะคะ พอตรงนี้ก็คือเครื่องหมายเปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายอะไรคะ เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบ เครื่องหมายคูณ เครื่องหมายหาร โหมดก็คืออะไรคะ เปอร์เซ็นต์นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นการเปรียบเทียบคำนวณโดยใช้ตัวดำเนินการบวกลบคูณหารเปอร์เซ็นต์เป็นปกติอ่ะแต่บรรทัดถัดมา z เท่ากับ x บวกบวกอ่ะนักเรียนดู z เท่ากับ x บวกบวกหมายความว่าไง กำหนดให้ ตัวแปร x เพิ่มค่าหนึ่งค่า ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร z z เท่ากับ x บวกบวกนะคะ บรรทัดนี้หมายความว่ากำหนดให้หรือว่าจะบอกว่าให้คำนวณก็ได้ ให้คำนวณ ตัวแปร x เพิ่มค่าหนึ่งค่า ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร z คราวนี้พอมาแสดงผล printf แสดงผลอย่างไร z เท่ากับ x บวกบวก x เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d z เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d แล้วก็ backslash n comma xz ดูความหมายบรรทัดนี้ก่อนนะคะ บรรทัดนี้หมายความว่าแสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด z เท่ากับ x บวกบวก x เท่ากับแสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร x z เท่ากับแสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร z อีกครั้งนะคะ แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด z เท่ากับ x บวกบวก x เท่ากับ ดูตัวแรก เปอร์เซ็นต์ d ก็คือแสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร x z เท่ากับแสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร z แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ นักเรียนดูว่าผลลัพธ์ได้เป็นอย่างไร มาดูที่ตัวผลลัพธ์ก่อน นะคะ จากในตัวผลลัพธ์เขาบอกว่าให้เราป้อนค่าเข้าไป enter x สมมติว่าค่าที่ครูป้อนเป็นหก ค่า x มีค่าเป็นหก ค่า y ครูป้อนมีค่าเป็น สี่ x มีค่าเป็นหก y มีค่าเป็นสี่ เมื่อกดปุ่ม enter จะเห็นว่า x บวก y เท่ากับสิบ ก็คือเอาหกบวกสี่เท่ากับสิบ x ลบ y เท่ากับสอง ก็คือเอาหกลบสี่มีค่าเท่ากับสอง x คูณ y เท่ากับยี่สิบสี่ x หาร y เท่ากับหนึ่ง x โหมด y เท่ากับสอง ตรงนี้ยังคงปกติอยู่ใช่ไหมคะ เราคำนวณได้ใช่ไหมอ่าแต่ถัดมา z เท่ากับบวกบวก x นักเรียนจำได้ไหมเมื่อกี้ที่ครูเคยพูดก่อนหน้านี้ว่า ถ้า บวกข้างหลัง หมายความว่าไงคะ หมายความว่าแสดงค่าก่อนแล้วถึงจะไปบวกเพิ่ม แต่ถ้า บวกหน้าก็คือ อะไรคะ
เอ่อบวกแสดง
อ่า บวกก่อนแล้วค่อยแสดงผล อ่า บวกหลัง หมายความว่าถ้าบวกบวกอยู่หลังก็คือแสดงค่าก่อนแล้วค่อยไปบวกเพิ่ม แต่ถ้าบวกอยู่ด้านหน้าคือ บวกก่อนแล้วถึงจะแสดงค่า เข้าใจไหมคะ มันจะกลับกันอยู่นะ อ่ะ คราวนี้นักเรียนดู นักเรียนดูว่าผลลัพธ์จากตรงนี้เนี่ยมันได้มาอย่างไร กำหนดให้ x มีค่าเป็นหก y มีค่าเป็นสี่ คราวนี้เขาบอกว่า z เท่ากับ x บวกบวก เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่าไหร่คะ
X มีค่าเท่ากับเจ็ด
x มีค่าเท่าไหร่ก่อนค่าเดิมของ x คือมีค่าเป็น x ค่าเดิมของ x มีค่าเป็นหก บวกบวกก็คือจะต้องเอาหกมาบวกด้วยหนึ่ง ค่า z จึงมีค่ากลายเป็นเจ็ด z ถึงจะกลายเป็นเจ็ด แต่พอมาพอมาตรงนี้แสดงข้อมูลทางจอภาพนะคะ นักเรียนดู แสดงข้อมูลทางจอภาพ z เท่ากับ z เท่ากับ x บวกบวก ใช่ไหมคะ z เท่ากับ x บวกบวก อ่ะ มาดู x บวกบวก แล้วก็แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร x แล้วก็แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร z อ่ะ จากตรงนี้เมื่อ x บวกบวกเมื่อกี้ x มีค่าเป็นหกบวกด้วยหนึ่ง z จึงมีค่าเป็นเจ็ด แต่การบวกแบบนี้ นักเรียนดู จะเห็นว่า z มีค่าเป็นหก ทำไม z ถึงมีค่าเป็นหก เพราะมันบวกหลัง z ครั้งแรกเนี่ย x มีค่าเป็นหก x มีค่าเป็นหก เพราะฉะนั้น z ก็ x เท่ากับ z เท่ากับ x ก็คือ z จึงต้องมีค่าเป็นหก แสดงค่าก่อนแล้วถึงจะไปบวก พอไปบวกทีหลัง x จึงกลายเป็นเจ็ด แต่ z ยังคงเป็นหกอยู่ จำได้ไหมเมื่อกี้ที่ครูบอกว่า ถ้าบวกหลังคือให้แสดงค่าก่อนแล้วถึงจะบวก แต่พอมาบวกข้างหน้า นักเรียนมาดูข้อถัดมา z เท่ากับบวกบวก x พอมาอยู่ข้างหน้า ตอนนี้ z มีค่าเท่าไหร่แล้วคะ พอผ่านจากตรงนี้ z ตรงนี้มีค่าเป็นเจ็ดแล้ว ใช่ไหม เพราะว่า z ตรงนี้บวกมาตรงนี้ z ตรงนี้เนี่ยจากเนี่ยมันแสดงค่าไปแล้ว แต่ z ตอนนี้มันเก็บไว้มีค่าเป็นเจ็ด เมื่อ z ที่เก็บไว้มีค่าเป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นตรงนี้ x บวกบวก x x มีค่าเท่าไหร่
X มีค่าเท่ากับ
x ก็มีค่าเป็นเจ็ด เพราะฉะนั้น z เท่ากับ x z จึงออกค่าเป็นเจ็ด แต่พอเขาบอกว่าเป็นบวกบวกหน้าเป็นไง ต้องบวกก่อนแล้วถึงจะแสดง เพราะฉะนั้นจากเจ็ดบวกหนึ่ง x จึงมีค่าเป็นแปด z ก็จึงมีค่าเป็นแปดตาม งงไหม งงไหมคะ บวกหน้าบวกหลัง บวกหน้าก็คือแสดงค่าก่อนแล้วถึง เอ้ยโทษ บวกก่อนแล้วถึงจะแสดงค่า แต่ถ้าบวกหลังแสดงค่าก่อนแล้วถึงจะนำไปบวก เข้าใจไหม พอลบลบก็เช่นเดียวกันเหมือนกัน ลบลบก็คือถ้ามันอยู่ข้างหน้า ก็เป็นไงคะ เอามา เอามาลบลบก่อน แล้วถึงจะแสดง แต่ถ้าเครื่องหมายลบลบอยู่ข้างหลัง แสดงค่าก่อนแล้วถึงจะเอามาลบด้วยหนึ่ง นี่คือข้อแตกต่างนะคะ ข้อแตกต่าง เพราะฉะนั้นนักเรียน นักเรียนจะต้องแยกให้ได้นะคะว่าระหว่างบวกหน้ากับบวกหลังมันแตกต่างกันอย่างไรนะ จะต้องแยกให้ได้นะคะตรงนี้นะ ก็สำหรับในเรื่องของการใช้ตัวเติมหน้าเติมหลังนะคะ เพิ่มค่าลดค่านะคะ ก็จะมีแค่นี้ อ้าว ถัดมา ถัดมาการใช้เครื่องหมายบิตไว้ ซึ่งการใช้เครื่องหมายบิตไว้เนี่ยส่วนใหญ่ในการใช้เครื่องหมายตัวดำเนินการบิตไว้เนี่ย ก็จะเป็นการกำหนดค่าสถานะของข้อมูลที่เป็นหน่วยข้อมูลที่หน่วยเล็กที่สุด คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเริ่มจากบิตนะคะ จะเริ่มจากบิต บิตไบต์ แล้วก็เป็นอะไรคะ เป็นกิโลไบต์ เมกะไบต์ จิกะไบต์ แล้วถึงจะเป็นเทราไบต์ เพราะฉะนั้นมันเริ่มจากบิต การตัวดำเนินการเป็นค่าบิตไว้เนี่ยก็คือเป็นตัวดำเนินการที่เล็กที่สุด โดยจะมีค่าอยู่สองสถานะก็คือเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง เลขศูนย์ก็คือสถานะเป็นปิด เลขหนึ่งก็คือสถานะเป็นเปิด ซึ่งตัวดำเนินการบิตไว้เนี่ยก็จะใช้ด้วย and or not หรือเรียกว่า เอ็กซ์ ออร์ นะคะ แล้วก็มีค่า complement ค่า right shift แล้วก็ left shift นะคะ ซึ่งจะมีตัวในการดำเนินการเปรียบเทียบอยู่ก็คือ and or แล้วก็ เอ็กซ์ ออร์ นะคะ ตัวในการเปรียบเทียบหลักการก็คือเหมือนกับตัวเปรียบเทียบ and or not ก็คือถ้าเงื่อนไขเป็นจริงทั้งหมด ถึงจะได้ผลลัพธ์จริงนะคะ เงื่อนไขเป็นเท็จทั้งหมดถึงจะได้เงื่อนไขได้ผลลัพธ์เป็นเท็จนะคะอ่ะมาดูในส่วนของตัวโปรแกรม ในตัวโปรแกรม test ที่ ในตัวโปรแกรมใน test ที่ สิบสอง นี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในตัวโปรแกรมในการทำงานบิตไว้เนี่ยเอ่อมันจะเป็นลักษณะของการแปลงค่าให้กลายค่าเนี่ยให้กลายเป็นเลขฐานสองก่อน แล้วถึงจะแปลงค่ากลับนะคะอ่ะมาดูกำหนดให้ int x หนึ่ง เท่ากับ สิบ หมายความว่าประกาศตัวแปร x หนึ่ง เป็นแบบจำนวนเต็มกำหนดให้มีค่าเท่ากับ สิบ นะคะ บรรทัดที่ หก ก็เช่นเดียวกัน x สอง กำหนดให้มีค่าเท่ากับ สาม แล้วก็กำหนดตัวแปร a b c เป็นแบบจำนวนเต็ม อ่ะ คราวนี้มาดูในตัวคำนวณ เครื่อง อ่า เครื่องหมายในการคำนวณก็คือ and or แล้วก็ เอ็กซ์ ออร์ นะคะ and or เอ็กซ์ ออร์ นะคะ อ่ะ มาดู กำหนดนะคะ กำหนดให้เนี่ย เราจะเห็นว่า printf x หนึ่ง เท่ากับแสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม จากตัวแปร x หนึ่ง แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ x หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่คะ
ค่าเท่ากับสิบครับ
อ่า x หนึ่ง กำหนดมีค่าเท่ากับ สิบ ผลลัพธ์จึงออกเป็น สิบ เดี๋ยวครูรันให้ควบคู่กันเลย นักเรียนจะได้ดูง่าย อันแรกนะคะก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบ ก็คือเห็นไหมคะ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือเท่ากับ สิบ เอ็กซ์ สอง มีค่าเท่ากับ สาม แล้วตามด้วยบรรทัดดอกจัน บรรทัดถัดมานะคะ printf y เท่ากับแสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร เอ็กซ์ หนึ่ง and แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร เอ็กซ์ สอง เท่ากับแสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร a แล้วขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ค่าที่ได้เราจะเห็นว่า y เท่ากับ สิบ สิบ ตัวแรกมาจากไหน สิบ ตัวแรกก็คือจากตัวแปร เอ็กซ์ หนึ่ง มีค่าเป็น สิบ แล้วก็ สาม ก็คือจากตัวแปร เอ็กซ์ สอง ที่เราป้อนค่าไป เพราะฉะนั้น สิบ เชื่อมด้วย and สาม นะคะ ค่าที่ได้เท่ากับ สอง ถามว่าทำไมค่าที่ได้เป็นเท่ากับ สอง โปรแกรมจะทำการแปลง สิบ กับ สาม เนี่ยให้แปลงเป็นเลขฐาน สอง ก่อน หลังจากนั้นไปดาวตัวดำเนินการในทางบิตไว้กลับมาแล้วออกมามีค่าแปลงค่ากลับนะคะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยค่าที่แปลงเลขฐานเนี่ยครูจะไม่ล้วงลึกลงไปไม่สอนแล้ว เพราะถ้าสอนเนี่ยสอนแปลงเลขฐานก็คือจะยิ่งนานนะคะ ให้นักเรียนค่อยไปทำความเข้าใจเอาเองนะ แต่ให้เราเข้าใจว่าในการใช้ตัวแปรบิตไว้เนี่ยก็คือการเชื่อมด้วย and or แล้วก็ เอ็กซ์ or นะคะ จากตัวแปรนี้ ค่าที่ได้เราจะเห็นว่าเป็นค่าเป็น สอง ค่าเป็น สิบเอ็ด เป็น เก้า นะคะ ตรงนี้ ก็ในนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ตัวดำเนินการนะคะ คราวนี้นักเรียนดูในเอกสารนิดนึง ในตัวดำเนินการในตารางที่ สิบหก เมื่อกี้เนี่ยที่ผ่านมาเราจะผ่านแต่วงเล็บ แล้วก็เครื่องหมายคูณหารเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกใช่ไหมคะ แต่ตัวดำเนินการในนี้จะมีตัวที่เพิ่มจาก not แล้วก็บวกบวกลบลบ แล้วก็มีเครื่องหมายเปรียบเทียบน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับเครื่องหมาย and or เนี่ยเชื่อมเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีลำดับในการคำคำนวณนะคะ ซึ่งลำดับในการคำนวณนี้เนี่ยถ้าเธอเรียนต่อในทางด้านสาขาคอมพิวเตอร์ในระดับป.ตรีเธอเจอแน่นอนนะคะลำดับการคำนวณพวกนี้นะคะ แต่ในของครูเนี่ยก็เอาแค่วงเล็บเปิด แล้วก็บวกเอ้ยไม่ใช่คูณหาร แล้วก็เปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก แล้วก็ลบนะคะ จะเอาแค่นี้ก่อน และส่วนของเราเนี่ยก็จะไปเจอถัดไปนะ